ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี ก็มาเบิ่งเวลา มาเบิ่งกันไปกันมาเนาะ พ่อใจดีก็ยันมุ้ยเวลาฟันธงเนาะพี่น้องตามรับพ่อใจดีก็ว่าสิฟันมืออื่น เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้พ่อใจดีก็จะติดธุระหลายอย่างแน่นอน ติดธุระหลายอย่างแน่นอนทั้งสิมา โค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยอีกแน่นอนพี่น้อง จังได้คิดไปคิดมากกะลาวพัฒนาฟันธงกันมื้อนี้เลยพี่น้องนะครับฟันธงกันให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์พอใจดีได้หลายพี่น้องฟันธงกันเลยวันนี้พี่น้องนะครับเนาะฟันมือนี้เลยพี่น้องให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆกันแล้วกันพี่น้อง วันที่ วันที่สามสิบพี่น้อง วันที่ วันที่สามสิบ เนาะพี่น้องเนาะ สามสิบกยพี่น้องนะครับ สามสิบกยพี่น้อง สองห้า หก เจ็ดครับกยสองห้าหกเจ็ดพี่น้องลาวพัฒนา สรุปฟันธง ลาวพัฒนา ลาว พัฒนา สรุปฟันธงพี่น้อง สรุป ฟันธง สรุปฟันธงโค้ง สุดท้ายพี่น้องนะครับ โค้งสุดท้ายเด้อนะครับ นะครับฟันธงโค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับผม ลาวพัฒนาสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายกับพ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ กับพ่อใจดี นะครับกับพ่อใจดีพี่น้องครับผมนะครับ มาเบิ่ง มาชมกันพี่น้องนะครับฟันธงอาจารย์ใด หกสำนักหกอาจารย์เช่นเคยพี่น้องนะครับหกสำนักหกอาจารย์ หกสำนักหกอาจารย์พี่น้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพี่น้อง นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพี่น้องนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเด้อ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพี่น้องนะครับหนึ่ง มาแล้วพี่น้อง ปู่มงคลพี่น้องนะครับเนาะหนึ่ง ปู่ มงคล ปู่มงคลพี่น้องฟัน ธง ปู่มงคลฟันธงไปที่ห้าพี่น้องนะครับ ปู่มงคลฟันธงไปที่ห้า จับคู่พี่น้อง ห้า สองนะครับ ต่อมาพี่น้องต่อมา ปู่ทองพี่น้องเอา ปู่มงคลแล้วก็ปู่ทองเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ทองเนาะ ปู่ทองฟันธงพี่น้อง ฟันธงไปที่ห้าอ้าว พี่น้องรู้เรื่องกันแล้ว จับคู่เหมือนกันเลยพี่น้องนะครับคำว่าจับคู่คือกันแล้วพี่น้องอีหยังสิเกิดพี่น้องเอา พี่น้องอีหยังสิเกิดนะครับ ตามต่อต่อตาม นะครับ ตามต่อต่อตามปู่อุดรก็มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วปู่อุดร ปู่อุดร พี่น้อง ปู่อุดรพี่น้อง ฟัน ธง ห้าคือกันเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี่เอาไม่หยังบาดนี้ยังสิเกิดบาดนี้พี่น้องห้าจับคู่ นะครับแต่จับคู่บ่คือกันแล้วพี่น้องบาดนี้ จับคู่ห้าเก้าพี่น้องนะครับ ต่อมา ต่อมาปู่สี่หนึ่งพี่น้องอ้าวมาแล้วปู่สี่หนึ่งงวดที่แล้วเต็มเต็ม นะครับงวดที่แล้วแตกนะครับปู่สี่หนึ่งปู่มงคลแตกเด้อ ปู่สี่หนึ่ง นะครับ ปู่สี่หนึ่งฟันธง ฟันธงอะไรพี่น้องปู่สี่หนึ่งฟันธงไปที่เจ็ดเด้อ นะครับฟันธงที่เจ็ดจับคู่ให้ เจ็ด สองพี่น้องนะครับ นี่คือปู่มงคลเด้อ เออนี่คือปู่สี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต่อมาครับผมต่อมาเด้อปู่สอนพี่น้องปู่สอนนี่เขามาแทนพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อพ่อใจดีกำลังเอาแนวทางเฮ็ดแนวทางให้ อ่าของรัฐบาลไทยบ่มีเวลาเล่าเลยครับผมบ่มีเวลาอีหลีพี่น้องนะครับเอาปู่สอนมาแทนกันแล้วกันพี่น้องเอาปู่สอนพี่น้องนะครับ ปู่สอนนะครับ งวดแรกของเราเข้ามาพี่น้องว่างานละพักไป ว่างานปู่สอนพักพี่น้องนี่งวดแรกของปู่สอนเด้อ ฟันธงพี่น้อง ปู่สอนฟันธงไปที่เก้าเด้อ นะครับจับคู่ให้ เก้าห้าพี่น้องเอา เก้าห้าห้าเก้าแล้วพี่น้องบัดนี้ ต่อมาพี่น้องต่อมาคือเจ๊อ้อยเด้อนะครับเจ๊อ้อยงวดที่แล้วหลุดพี่น้องงวดที่แล้วหลุดเด้องวดที่เข่าบ่เข่ากับบ่รู้พี่น้องนะครับ แต่ว่างวดเล่าหลุดงวดหนึ่งเขางวดหนึ่งเด้นะครับตามสถิติเล่า ฟันธงพี่น้องนะครับ เจ๊อ้อยฟันธง เนาะเจ๊อ้อยฟันธงที่ ฟันไปที่เก้าพี่น้อง นะครับฟันไปที่เก้าจับคู่ เก้าห้าพี่น้องเอาสวยสดและงดงามพี่น้องเอาเป็นจังไดบาทนี่พี่น้องครับเป็นจังได พี่น้องสวยสดงดงามบอ นะครับ สำหรับ วันที่สามสิบกันยาพี่น้องสามสิบกันยายนพี่น้องนะครับ สามสิบกันยาเนาะ มาเบิ่งแนวทาง อ่า นะครับเนาะมาเบิ่งแนวทางกัน แนวทางไล่ไปจากเจ๊อ้อยก่อนเลยพี่น้อง เจ๊อ้อยวันที่สามสิบกันยาเนาะ พี่น้องสามสิบกันยาเนาะ เจ๊อ้อย สามสิบกันยาเจ๊อ้อยฟันไปที่ศูนย์กับเก้า จับคู่ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดพี่น้อง เจ๊อ้อยฟันไปที่เก้าจับคู่ให้ที่ เก้าห้าเด้อ นะครับจับคู่ไปที่เก้าห้า นะครับ วิ่งเก้าพี่น้องนะครับ ต่อมาปู่อุดรเออปู่สอนพี่น้องปู่สอนแท่นพ่อใจดีเด้องวดนี้ปู่สอน บนล่างเจ็ดกับเก้าฟันธงไปที่เก้าจับคู่เก้าห้าพี่น้องนะครับฟันธงให้ที่เก้าห้าเด้อ นะครับ จับคู่เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดฟันธงไปที่เก้าห้าเด้อปู่กุศลพี่น้องนะครับ ต่อมา ปู่สี่หนึ่งตามต่องวดที่สองพี่น้องนะครับปู่สี่หนึ่งงวดที่แล้วแปดสี่สี่แปดเด้อ งวดนี้วิ่งบนล่างศูนย์กับเจ็ดฟันธงไปที่ศูนย์จับคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดสองฟันไปที่เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดฟันไปที่เจ็ดสองเด้อ วิ่งเจ็ดฟันไปที่เจ็ดสองพี่น้องนะครับ ต่อมาปู่อุดรพี่น้องปู่อุดรเข้าที่แปดสี่สี่แปดพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ จับคู่ล่างบนห้ากับเก้าฟันธงไปที่ห้าจับคู่ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าฟันธงไปที่ห้าเก้า เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่เก้าหกพี่น้องฟันธงไปที่ห้าเก้าเด้อ วิ่งห้าพี่น้องนะครับ ต่อมาปูทองพี่น้อง ปูทองฟันธงไปที่ห้าเด้อบนล่างฟันธงไปที่ห้าจับคู่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองหกสามและหกศูนย์พี่น้องฟันธงไปที่ห้าสองเด้อ สายวิ่งสายลูดฟันไปที่ห้านะครับ ต่อมา ปูมงคลติดตามต่องวดที่สี่เด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วห้าเอ้ยสี่แปดแปดสี่ตรงๆเด้อ นะครับ งวดที่สี่ปู่มงคลพี่น้องวิ่งบนล่างฟันธงไปที่ห้าเด้อ เอ่อวิ่งบนล่างห้ากับเจ็ดฟันธงไปที่ห้าจับคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดฟันธงไปที่ห้าสองเด้อปู่มงคล พี่น้องนะครับนี่แหละครับแนวทางของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์แต่ละปูพี่น้องพี่น้องมามั่นใจมักกระจัดขัดกระพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่มีไผสามารถการันตีได้เนาะว่าแนวทาง สีมา แบบสมบูรณ์มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมื่นเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่มีพี่น้องนะครับมีแต่ความคาดเดากันหมดทั้งนั้นนะพี่น้องนะให้จำไว้เด้อนะครับอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดว่าแนวทางเพิ่นสิ มาพันเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเจ้าฝันเห็นแดงจึงครึ่งมันก็ยังบ่ถือกอยู่ขั้นดวงขั้นโชคขั้นวาสนาเฮาบ่มีนะพี่น้องนะถ้ามาช่องพ่อใจดีมีโชคมีวาสนาสู่ผู้สู่คนแน่นอนพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐาน วันที่สามสิบ กันยาสองห้าหกเจ็ดหกสำนักหกอาจารย์พ่อใจดี สิหลุดหรือสิเข่าพี่น้องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ